รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกษตรพันล้าน
ช่วงเกษตรทอล์กวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมเทคนิคการเพาะเลี้ยงไส้เดือน รวมถึงผลผลิตที่ได้จากการเพาะเลี้ยงไส้เดือน ทิศทางของตลาดไส้เดือน จากคุณตุลเดช เจ้าของฟาร์มไส้เดือนเดช ซึ่งตั้งอยู่ตำบล
เขามีวิธีการทำยังไงมีที่มายังไงนะคะ คนที่ชอบสปาพลาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพามารู้จักกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชไหนดรชไหนน้อยแสงนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาดูตัวผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิไทยนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือมันมีที่มาอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
เดิมจริงๆผมเองก็ไม่ได้คิดว่าดินที่เนี่ยมีความสำคัญขนาดไหน พอได้ไปสัมผัส
เกษตรพันล้าน
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ กิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวันครับ
港全边交画价。
我可以送一下文件吗？
可以。第二就是装运港。
协议书做好了，您在这签名。
ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ พี ไอ เอ็ม ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพ ด้วยมืออาชีพ พี ไอ เอ็ม
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข เจ็ดสิบหก ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนลทุกวันเสาร์ เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
เกษตรพันล้าน
ช่วงเกษตรทอล์ค
สำหรับสัปดาห์นี้เรามาติดตามช่วงเกษตรทอล์กต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ ช่วงเกษตรทอล์กวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมเทคนิคการเพาะเลี้ยงไส้เดือน รวมถึงผลผลิตที่ได้จากการเพาะเลี้ยงไส้เดือน ทิศทางของตลาดไส้เดือน จากคุณตุลเดช เจ้าของฟาร์มไส้เดือนเดช ซึ่งตั้งอยู่ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เอาเป็นว่าเราอย่าเสียเวลาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อตุลเดชพเดิมชิดครับเป็นเจ้าของฟาร์มไส้เดือนเดชนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับ ครับวิธีการเพาะเพาะเลี้ยงไส้เดือนนะครับก็ถ้าเลี้ยงด้วยเศษขยะนะครับก็จะใช้วงปูนนะครับอย่างข้างหลังนะครับแล้วก็จะนำ ดินนะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใบไม้แห้งหรือหญ้าแห้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออย่างละเท่ากันนะครับจากนั้นก็จะเติมมูลวัวนะครับหรือมูลสัตว์ลงไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผสมให้เข้ากันนะครับ รองพื้นหนาประมาณสักหกนิ้วนะครับอย่างน้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะรดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่ม นะครับให้น้ำไหลผ่านซึมไปทั่ว ในที่เลี้ยงนะครับหลังจากนั้นก็จะ เอาเศษผักผลไม้นะครับที่ เราต้องการให้ไส้เดือนกินเอามาโรยเป็นจุดๆนะครับ และจากนั้นก็จะเอาดิน ส่วนผสมเดิมเนี่ยครับที่ปูพื้นเอามากลบบางๆนะครับแล้วก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นก็นำตัวไส้เดือน พื้นที่เลี้ยงหนึ่งตารางเมตรก็จะใช้ไส้เดือนหนึ่งกิโลกรัมนะครับแหวกแล้วก็ปล่อยลงไปตรงกลางนะครับไส้เดือนเขาก็จะเลื้อยไป ตามดินในบ่อนะครับ คราวนี้ก็ เขาก็จะค่อยๆกินนะครับเราก็มาคอยดูนะครับสักเจ็ดวันนะครับลองมาคุยดูว่าอาหารที่ใส่ลงไปนะครับว่า หมดหรือยังถ้าเจ็ดวันอาหาร หมดแล้วนะครับก็เติมก็จะให้สลับตำแหน่งนะครับ กระจายไปที่ทั่วนะครับพยายามไม่ให้ตำแหน่งเดิมซ้ำๆนะครับเพราะว่าจะเกิดกรดหมักหมมครับ หลังจากเลี้ยงไปสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็จะอาจจะให้ สารปรับสภาพดินนะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นกรดมากเกินไปก็อาจจะให้พวกเปลือกไข่ป่นนะครับหรือว่าปูนขาวนะครับหรือว่าเปลือกหอยป่นนะครับหรือจะเป็นโดโลไมต์สารธรรมชาติที่ปรับสภาพดินนะครับนำมาโรยบางๆแล้วก็รดน้ำตามก็จะช่วยให้บ่อเลี้ยงไม่เกิดกรดมากเกินไปนะครับก็จะเหมาะสำหรับเลี้ยงไส้เดือนเพราะว่าถ้าท่านที่เลี้ยงด้วยเศษขยะเนี่ยครับก็จะ มีกรดที่เกิดจาก เศษอาหารที่ใส่ลงไปเนี่ย หมักหมมขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นอันตรายต่อไส้เดือนนะครับ ถ้าดินเป็นกรดมากๆก็จะทำให้ไส้เดือนตายนะครับขึ้นมาตายข้างบนตัวซีดแล้วก็ เปื่อยนะครับ ก็ก็สามารถ ปรับสภาพความเป็นกรดจากที่ได้บอกไปนะครับก็จะเป็นวิธีการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนนั้นปกติจะลงทุนเพียงครั้งแรกครั้งเดียวนะครับเขาก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทั้งนี้เราก็ต้อง ทั้งผมจะคอยควบคุมนะครับ ว่าให้มีปริมาณ พอสำหรับขายนะครับเพราะว่าถ้าบางครั้งถ้ามี ออเดอร์เข้ามาเยอะเกินนะครับเราก็อาจจะต้อง ซื้อจากที่อื่นเข้ามานะครับแต่ทั้งนี้ เราจะพยายาม เพาะไส้เดือนให้เยอะพอนะครับ ให้พอที่มีขายนะครับ มีในสต็อกสำหรับ ขยายพันธุ์พอที่จะขายครับ
อาหารของไส้เดือนนี่เราต้องให้นะครับ
ครับอาหารสำหรับไส้เดือนนะครับสำหรับท่านที่เลี้ยงด้วยเศษผักผลไม้นะครับก็จะมี วิธีการเลี้ยงอีกแบบนะครับซึ่งเราใช้ดินผสมกับใบไม้แห้งแล้วก็ใส่มูลวัวไปนะครับ ผสมให้เข้ากันรองพื้นนะครับแล้ว ใส่เศษผักผลไม้นะครับที่เรามีเหลือนะครับฝังกลบให้ไส้เดือนกินเป็นอาหารนะครับ ก็ ใช้ได้ทั้ง ผักผลไม้ทั่วไปที่มีรสหวานนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่ มีรสเปรี้ยวนะครับ เป็นอาหารให้ไส้เดือนนะครับนอกจากนี้บางท่านก็อาจจะถามเรื่องอาหารอย่างอื่นเช่น แป้งข้าวก๋วยเตี๋ยวนะครับหรือว่าเนื้อสัตว์นะครับจากที่เราทดลองแล้วก็สามารถนำมาเลี้ยงไส้เดือนได้เหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ให้ รินน้ำน้ำออกก่อนนะครับอย่างเช่นน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำแกงนะครับก็ เทน้ำออกก่อนนะครับแล้วก็นำ พวกแป้งพวกข้าวอะไรพวกนี้นะครับ วิธีการให้จะไม่ให้เต็มบ่อเหมือนเลี้ยงด้วยผักผลไม้นะครับแต่ว่าจะให้ครึ่งบ่อก็คือครึ่งซ้ายหรือครึ่งขวาของบ่อนะครับ เพราะว่าอาหารพวกแป้งหรือข้าวพวกนี้จะร้อนนะครับเวลาเราใส่แล้วก็กลบด้วยดินนะครับพอร้อนแล้วไส้เดือนจะยังไม่เข้าไปกินทันทีเขาจะหนีอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราถึงให้แค่ครึ่งบ่อนะครับไส้เดือนจะได้มีที่หลบนะครับช่วงอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์แรกเนี่ยครับ อาหารพวกนี้จะร้อนไส้เดือนก็จะหลบอีกฝั่งหนึ่งนะครับพออาหารเริ่มเย็นเริ่มเน่าสลายแล้วไส้เดือนก็จะ เข้ามากินนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะเห็นว่า อาหารที่นำมาเลี้ยงไส้เดือนนะครับก็ ใช้ได้เกือบทุกอย่างนะครับที่เป็นวัตถุอินทรีย์นะครับรวมทั้งใบไม้แห้งหญ้าแห้งผักตบชวาหยวกกล้วยนะครับมูลสัตว์ต่างๆ รวมทั้ง ขุย ที่เหลือจากการเพาะเห็ดนะครับก็นำมาใช้ เป็นอาหารไส้เดือนได้เหมือนกันครับ
น่าเสียดายที่ช่วงเกษตรทอล์กหมดเวลาซะก่อน ติดตามชมต่อในสัปดาห์หน้านะคะ
เกษตรพันล้าน
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมพืช ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีฤทธิ์เป็นด่างละลายน้ำได้ ด้วยสารประกอบอินทรีย์ที่เกิดจากโมเลกุลของสารหลายชนิดรวมตัวกัน เช่น humic acid ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สารผสมเข้มข้นของสารประกอบคาร์โบไฮเดรตหลายชนิด กับธาตุอาหารเสริมในรูปแบบของสารดีเล็ก ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลพืชได้โดยตรง ปรับสภาพดินเหนียวให้คลายตัวออก ทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย น้ำและอากาศถ่ายเทสะดวก ทำให้ดินดูดซับแร่ธาตุได้ดี รากพืชแผ่ขยายได้ง่าย พืชเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง ฟื้นตัวเร็ว
โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลย
ยูจังชั่นแมกซีนบันไดสู่ความสำเร็จ สื่อนิตยสารการศึกษารายเดือนแจกฟรีแนวใหม่ ที่มีทั้งกิจกรรมแวดวงการศึกษาและกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อเยาวชน แนวไลฟ์สไตล์ สามารถอ่านได้ทั้งรูปแบบรูปเล่มและอีบุ๊ก โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูจังชั่น ดอท คอม เพียงแค่นี้คุณก็สามารถอ่าน ยูจังชั่นได้ง่ายนิดเดียว
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเราบริษัท ที พี Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้ คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา ที พี Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท ที พี Convergence จำกัด โทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี คอนเวอร์เจนซ์ ดอท คอม
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข เจ็ดสิบหก ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนลทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
เกษตรพันล้าน
ช่วงเทคโนโลยีเกษตร
สำหรับสัปดาห์นี้เรามาติดตามช่วงเทคโนโลยีเกษตรต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ รายการเกษตรพันล้านวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะสำหรับใครที่ชอบความสวยความงามในวันนี้นี่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ เราพามาอยู่กับดร.ไฉนน้อยแสงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิไทยนะคะ เป็นสครับผิว เรามาดูกันว่าตรงนี้เนี่ยเขามีวิธีการทำยังไงมีที่มายังไงนะคะ คนที่ชอบสปาพลาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพามารู้จักกันค่ะ
ครับพอเราได้เนื้อผลิตภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ตัวบรรจุภัณฑ์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือซีลให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะครับอันนี้ก็คือสครับข้าวหอมมะลินะครับเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับขัดผิวเพื่อที่จะทำให้เซลล์ที่ตายแล้วเนี่ยหลุดออกไปนะครับแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวใหม่ออกมานะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำเองที่บ้านได้นะครับโดยที่วัตถุดิบต่างๆเนี่ยสามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็ลองลองทำตามกระบวนการที่ได้สาธิตไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากดูวิธีทำกันไปแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำกันได้นะคะง่ายๆนิดเดียวเองอาจารย์คะนอกจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ทำจากข้าวแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากข้าวเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับไอ้ตัววัสดุขัดผิวเนี่ยเราสามารถใช้ส่วนมากจะเป็นธัญพืชนะครับก็คือตัวพืชสมุนไพรที่มีลักษณะแข็งหน่อยหนึ่งนะครับสามารถที่จะมาบดให้มีขนาดเล็กได้แล้วก็มาเป็นตัว เป็นตัววัสดุขัดผิวอย่างเช่นพวกถั่วลิสงนะครับหรือเป็นพวก ธัญพืชอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวกลูกเดือยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถมาแปรรูปเป็นวัสดุขัดผิวได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าตอนที่บดเนี่ยควรที่จะผ่านการร่อนก่อนหน่อยหนึ่งเพราะว่าจะได้ไม่เสียดสีกับผิวนะครับ
อืมแล้วถ้าเกิดอย่างอื่นนี่คือสารแต่งกลิ่นของเรานี่เราจะใช้ยังไงอะคะอาจารย์
ปกติแล้วเนี่ยของผลิตภัณฑ์ทางด้านสปาของเราเนี่ยเราจะแต่งกลิ่นด้วยน้ำมันหอมระเหยนะครับเราก็จะมีการเอาน้ำมันหอมระเหยหลายชนิดเนี่ยมาผสมรวมกันเพื่อที่จะให้เป็นกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็ใส่ใน
ค่ะ
product นะครับแล้วก็ การแต่งกลิ่นของตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัว พืชสมุนไพรที่เราจะใส่ว่าเป็นใส่ตัวไหนแล้วก็แต่งกลิ่นเนี่ยให้มันแมทชิ่งกับไอ้ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับ
อืม แล้วอย่างข้าวนี่คือมีคุณสมบัติยังไงคะที่อาจารย์เลือกข้าวตัวเนี้ย
อ่า ส่วน ที่เลือกข้าวตัวนี้ก็คือว่าหนึ่งเป็น เป็น ผลผลิตของจังหวัดปทุมธานีนะครับอันที่สองก็คือว่าข้าวเนี่ยจะมีตัวสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อผิวเนี่ยเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรำข้าวหรือไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากข้าวที่มีพวกกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อผิวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไอ้ตัววัสดุขัดผิวที่เป็นจากข้าวเนี่ยก็คือว่าเวลาเราใช้แล้วเนี่ยทำให้ขี้ไคลที่เซลล์ที่ตายแล้วเนี่ยมันหลุดได้ดีขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เซลล์ผิวใหม่เนี่ยมันผลัดเปลี่ยนนะครับไอ้ตัวนี้ก็จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อืม
ครับ
ทราบว่าตัวนี้เนี่ยขายด้วย
ครับ
เราขายราคาเท่าไหร่
ตัวตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ ตัวสครับขัดผิวเนี่ยขนาดบรรจุก็คือสองร้อยสามสิบกรัม
ค่ะ
ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็คือสามารถหาซื้อได้ที่
อืม
บัวสปาก็คือที่นี่นะครับ ซึ่งวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยเนี่ยจะมีงานบริการทางด้านสุขภาพและความงามเนี่ยมีสองแห่งแห่งแรกก็คือที่เขาเรียกว่าศูนย์รังสิตนะครับที่ที่เราอยู่ที่นี่นะครับวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยนะครับส่วนอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอยู่ที่คลองหกนะครับก็จะมีรูปแบบในการบริการทางด้านความงามนะครับมีการทรีทเมนต์มีการขัดผิวนะครับซึ่งสามารถลองมาใช้บริการได้นะครับ
ก็คืออันเนี้ยสามารถซื้อได้ทั้งสองศูนย์ทั้งรังสิตก็ได้หรือคลองหกก็ได้
ใช่ ได้ครับ
โอเคสำหรับใครที่สนใจจะซื้อตัวนี้เนี่ย
ครับ
จะสามารถโทรเข้ามาหาเราได้โทรมาได้ที่ไหนยังไงคะอาจารย์
ได้ครับ โทรมาที่ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า นะครับ หรือโทรมาที่หมายเลขกลางนะครับ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือลองมาใช้บริการในงานบริการทางด้านสุขภาพและความงามนะครับ นอกจากเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเนี่ย เราจะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆ แล้วก็มีวิธีการบำบัดตัวอื่นด้วยนะครับ ที่เป็นอัตลักษณ์ของวิทยาลัยการแพทย์แผนไทย ก็ถ้ามีเวลาว่างก็มาแวะ เยี่ยมใช้บริการที่นี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้นี่คือของเราที่บอกว่ามีบริการแพทย์แผนไทยนี่คือเรามีอะไรบ้างลองยกตัวอย่าง
บริการทางด้านการแพทย์แผนไทยเนี่ยเรามีสองส่วนด้วยกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นสถานบริการทางด้านสุขภาพความงามและสปานะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นสถานบริการทางด้านการแพทย์แผนไทยประยุกต์เป็นคลินิกรักษานะครับ ถ้าสมมติว่ามาที่ทางด้านสปาแล้วเนี่ยเราจะมีเมนูในการทรีทเมนต์ให้เลือกใช้ว่าจะใช้บริการทางด้านไหนนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวกายหรือเท้าหรือเส้นผม เรามีเมนูแล้วก็มีตัวผลิตภัณฑ์ให้เลือกที่หลากหลายนะครับ ซึ่งในการทรีทเมนต์แต่ละครั้งเนี่ยอาจจะใช้เวลา หกสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง แล้วแต่ว่าจะเลือกทรีทเมนต์ตัวไหนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ใครที่สนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ หรือว่าอยากจะมาทรีทเมนต์บำรุงผิวต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาหาอาจารย์ตามเบอร์เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกได้
ครับ
นะคะสำหรับในวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์และน้องอุ้มมากเลยนะคะ ที่สละเวลามาให้เราในวันนี้ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เกษตรพันล้าน
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข เจ็ดสิบหก ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนลทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ U Junction Magazine บันไดสู่ความสำเร็จ สื่อนิตยสารการศึกษารายเดือนแจกฟรีแนวใหม่ ที่มีทั้งกิจกรรมแวดวงการศึกษาและกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อเยาวชน แนวไลฟ์สไตล์ สามารถอ่านได้ทั้งรูปแบบรูปเล่มและอีบุ๊ก โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูจังชั่น ดอท คอม เพียงแค่นี้คุณก็สามารถอ่าน U Junction ได้ง่ายนิดเดียว
ปัญหาเกษตรกรไทยที่ผ่านมา ปุ๋ยแพง ปุ๋ยเกรด เอ กระสอบละเป็นพัน ใช้ได้แค่ไร่เดียว น้ำหนักมากแบกไม่ไหว ค่าขนส่งแพง ต้องจ่ายคนหว่านปุ๋ยกระสอบละ ห้าสิบ บาท เป็นหนี้เป็นสินมากมาย ด้วยนวัตกรรมทางการเกษตรนาโนแท้ ซุปเปอร์กรีนนาโน หนึ่งแคปซูล เทียบเท่าปุ๋ยเกรด เอ สองกระสอบ หนึ่งร้อยกิโล ใช้กับนาข้าว พืชผัก สวนครัว และดอกไม้ ผสมน้ำ แปดสิบถึงสองร้อย ลิตร ใช้ได้ สองถึงสี่ ไร่ ยางพารา มัน อ้อย ปาล์ม และผลไม้ ผสมน้ำ หกสิบ ลิตร ใช้ได้ หนึ่งถึงสอง ไร่ เป็นมหาศาลอาหารทางการเกษตร ใช้เพียงตัวเดียวก็สามารถปรับปรุงดิน เร่งราก เร่งผล เร่งแป้ง เร่งน้ำตาล ดึงช่อ แตกกอ ผลดก ดูดซึมเร็ว ทนแล้ง ทนหนาว ไล่เพลี้ย ไล่แมลง และหอยเชอรี่ หนึ่งแคปซูลเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ ต้องแคปซูลสีเขียวเข้ม พิมพ์คำว่าบริษัท Yes We Can Do แคปซูลนาโนเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษ สิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยี่สิบ แคปซูล ราคา สองพัน บาท แถมฟรีอีก ห้า แคปซูล หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา เจ็ดพัน บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลยครับ
ปุ๋ยแคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ กิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวันครับ
港全边交画架。
我可以送一下文件吗？
可以。第二就是装运港。
协议书做好了，您在这签名。
ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ พี ไอ เอ็ม ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพด้วยมืออาชีพ พี ไอ เอ็ม
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเราบริษัท ที พี Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้ คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา ที พี Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท ที พี Convergence จำกัด โทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี คอนเวอร์เจนซ์ ดอท คอม
เกษตรพันล้าน
ช่วงสีสันเกษตร
หลังจากนั้นเราก็ได้ไปเก็บใบไม้ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ เพื่อมาทำดินผสมใบไม้ครับ
วันนี้พวกเราอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม